สวัสดีค่ะ เพื่อนครูทุกๆคนนะคะ พี่ๆน้องๆ พี่ๆคงไม่มีอะเนาะมีแต่น้องๆนะคะ ก็ขอสวัสดีสำหรับวันนี้เรามาเจอกันคลิปนี้ในเรื่องของระดับชั้นมสามนะมสามนี้วันนี้เราจะพูดสาระแรกเลย นึกออกไหมสาระตามหลักสูตรนะหลักสูตรพื้นฐานของเราก็คือสาระการอ่านใช่ไหมคะเออในเรื่องสาระของสาระการอ่านเนี่ย เออเพื่อนครูลองมาคิดดูซิว่าเวลาที่เราจะสอนสาระการอ่านวันนี้เรามันมีสาระการอ่านถ้าเราเราดูตามหลักสูตรเนาะจะมีสาระการอ่านเนี่ยหลายหลายเรื่องเลยนะคะในเรื่องของเอ่อการอ่านวิเคราะห์การอ่านจับใจความการอ่านประเมินค่าอะไรต่างๆแต่วันนี้ครูจะมาชวนคุยในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์และประเมินข้อมูลนะคะวันนี้หัวข้อนี้นะคะการอ่านวิเคราะห์และประเมินข้อมูลทีนี้ในเรื่องของการอ่านและวิเคราะห์และประเมินข้อมูลเนี่ย อ่ะอันนี้จะเห็นได้ว่ามีสาระในตามหลักสูตรเนี่ยมันมีหลายอย่างเห็นไหมอ่านออกเสียงมีอ่านจับใจความก็มีอ่านตามจับจับตามสบายๆตามความสนใจก็มีนะคะเอาล่ะนะทวนอีกทีนะ ตามที่ จุดมุ่งหมายของหลักสูตรทีนี้ก่อนที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายของหลักสูตรตรงนี้ครูจะมาชวนคุยตรงนี้นิดนึงว่าเอ่อเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านวิเคราะห์นะคะอ่านวิเคราะห์แล้วก็ประเมินข้อมูลเนี่ยการอ่านวิเคราะห์ประเมินข้อมูลตัวนี้เนี่ยครูอยากจะบอกว่า พวกเราเดี๋ยวนี้สังเกตไหมว่า เราจะ พบว่าการอ่านนั้น ไม่ค่อยมีปัญหาคำว่าไม่ค่อยมีปัญหาหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะเราจะคำนึงถึงเด็กๆของเราเนี่ยโอ้ยอ่านน้อยจังเลยอ่านแค่เจ็ดบรรทัดหกบรรทัด มีความกังวลมากคุณครูแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเด็กของเราอ่านมากขึ้นนะอ่านเฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งตั้งร้อยเก้านาทีนะตามสถิติที่รวบรวมมาแล้วก็อ่านแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีการอ่านจากสื่อที่หลากหลายอ่านจากสื่อสังคมออนไลน์อ่านจากสื่ออีบุ๊กอ่านจากสื่ออะไรต่างๆอันนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องการอ่านเนี่ยก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะแต่มากังวลว่าถ้าเราเจาะเป็นเรื่องๆเลยเรื่องของการอ่านโดยเฉพาะเรื่องการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยสำคัญไหม คุณครูลองคิดดูสิว่ามันมีกิจกรรมมันมีรายการมันมีการสื่อสารทางทางด้านสื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อทางออนไลน์หรือมากมายอย่างเช่นเรื่อง ไลน์ก็ดี TikTok ก็ดีหรือข้อมูลอะไรต่อมีอะไรที่เขาสื่อสารกันตอนนี้แล้วเด็กๆของเราเนี่ยก็จะผ่านตรงนี้มากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่ากลัวหรือว่าน่า หวั่นวิตกเหมือนกันในเรื่องที่ว่าถ้าอ่านแล้วไม่ได้วิเคราะห์จะสังเกตว่าข้อมูลต่างๆที่ส่งเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละความเห็นคนละความคิดนะคะแล้วก็เราก็มานั่งคิดว่าอันไหนมันถูกบางทีเราอ่านแล้วปั๊บเชื่อไปทันทีเด็กๆของเรา น่าน่าน่ากลัวนะคะอ่านปั๊บเชื่อเลยเชื่อไม่พอแชร์เลยนะคะส่งต่อส่งต่อตรงนี้น่ากลัวน่ากลัวคืออะไรเพราะว่ามันเกิดความผิดพลาดได้หรือมันเกิดความเสียหายได้ตรงนี้นะคะครูก็มองว่าการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสำคัญมากๆเลยในระดับและโดยเฉพาะเด็กระดับชั้นมสามเนี่ยนะมสามนี่ประมาณสิบห้าแล้วนะอายุเนี่ยเพราะฉะนั้นไวมากในเรื่องนี้มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงอะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญและเราก็ต้องเอ่อทำยังไงให้เด็กเขารู้เข้าใจและเอ่อเห็นความสำคัญนะคะแต่นี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดนึงคือคุณครูจะสอนอะไรคุณครูก็ต้องรู้หลักสูตรถูกไหมจะต้องเห็นหลักสูตรจะต้องรู้หลักสูตรว่าหลักสูตรนั้นเขาต้องการให้เราจัดการเรียนรู้เรื่องของการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เขาต้องการอ่านเพื่ออะไรนะอ่านไปทำไมเขามีจุดมุ่งหมายหรือมีมาตรฐานอะไรนะแล้วตัวเราคุณครูเองดึงเรื่องนี้มาสอนเนี่ยต้องการผลลัพธ์การเรียนรู้เมื่อจบแล้วเนี่ยต้องการอะไรจะเห็นได้ว่าการใช้กระบวนการอ่านถูกไหมอ่านแล้วก็มีความรู้ความคิดนำมาไปใช้ได้นี่คือความต้องการของหลักสูตรใหญ่หลักสูตรพื้นฐานถูกไหมฮะในเรื่องของการอ่านแต่ตัวเราเองเราดึงเอามาเฉพาะเรื่องของการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมาเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้แต่เราอิง อิงอะไรฮะอิงจุดมุ่งหมายหรืออิงมาตรฐานอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้ว่าไปคิดเองทำเองเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูก็กำหนดขึ้นมาว่าเราต้องการที่จะอ่านนะคะจะอ่านเรื่องต่างๆวิเคราะห์ข้อมูลแล้ววิจารณ์แล้วก็ประเมินนะคะในเชิงเปรียบเทียบนะคะเนี่ยเราดึงออกมาของในหลักสูตรเนี่ยคืออ่านสามารถอ่านนะคะสามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ประเมินเรื่องราวต่างๆในเชิงเปรียบเทียบเจาะลงไปนะคะอันนี้คือจุดมุ่งหมายคุณครูตั้งจุดมุ่งหมายให้ชัด พอตั้งจุดมุ่งหมายให้ชัดแล้วจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอะไรเป็นเข็มทิศนำทางในการจัดการเรียนรู้นะคะเอาละตอนนี้เราก็มาดูในเรื่องของสาระที่เราดึงออกมาว่าเราจะอ่านแล้ววิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยอ่านแล้ววิเคราะห์แล้วก็ประเมินข้อมูลเนี่ยเราจะมีเนื้อหาอะไรอย่างไรนะคะก็จะมี ในเรื่องของการอ่านจับใจความการอ่านวิเคราะห์อันนี้คือหลักสูตรนี่คือตัวหลักสูตรเราดึงขึ้นมาตัวที่สองนะคะเราดึงขึ้นมาตัวที่สองแล้วเราก็เจาะว่าเราจะวิเคราะห์เนี่ยเราจะวิเคราะห์ในเชิงเปรียบเทียบนะเราเชิง ในเชิงเปรียบเทียบเพราะว่าการวิเคราะห์มันจะมีวิเคราะห์มากมายหลายอย่างแต่เราจะดึงเอามาในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบแต่นี้ถ้าวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบเนี่ยถามถามว่าเราเนี่ยจะเปรียบเทียบอะไรอย่างไรตรงนี้คุณครูจะต้องมีความมั่นใจจะต้องมีความชัดเจนในเนื้อหาที่เราจะต้องนำเอาไปจัดการเรียนรู้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเชิงเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบในเรื่องเดียวกันนะแม่มาบอกว่านักเรียนเปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่บางทีไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบอะไรคุณครูขาเปรียบเทียบอะไรคะครูคะเปรียบเทียบอะไรครับเปรียบเทียบอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่เอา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 สัตว์ไปเปรียบเทียบกับพืชอย่างเงี้ยหรือว่าเอาผู้หญิงไปเปรียบเทียบกับผู้ชายมันเวลาเราจะเปรียบเราต้องเปรียบในเรื่องเดียวกันสมมติถ้าจะเปรียบคนกับคนได้แต่ต้องเปรียบเทียบในเรื่องเดียวกันความสูงอย่างนี้ได้อายุอย่างนี้ได้ถ้าอายุก็อายุเหมือนกันความสูงก็ความสูงเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าในคนที่ต่างกันหรือในสิ่งที่ต่างกันแต่ว่าแล้วก็เปรียบในสิ่งที่ต่างกันอย่างนี้เปรียบเทียบไม่ได้นะคะเปรียบเทียบไม่ได้นะในการเปรียบเทียบในการที่เราจะจัดการเรียนการสอนในเชิงวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเราจะต้องตั้งเกณฑ์กำหนดเวลาเราเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบแล้วยังไงล่ะยังไงต่อคะอาจารย์ยังไงต่อคะคุณครูถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเปรียบแล้วต้องมีเกณฑ์ต้องมีเกณฑ์ว่าเออเกณฑ์มันเป็นอย่างนี้นะในระดับอายุเท่านี้ก็จะต้องมีความสูงเท่านี้อ่าอย่างนี้เรียกว่ามีเกณฑ์เพราะฉะนั้นการเปรียบเราจะต้องมีเกณฑ์ให้นี่เป็นความรู้เหมือนความรู้พื้นฐานความรู้ที่เกี่ยวข้องที่จะเอาไปจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะในเรื่องของการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กของเราได้รับข่าวสารข้อมูลอะไรต่อมีอะไรเข้ามาในการฟังก็ดูกันการฟังก็ได้การดูก็ได้การอ่านก็ได้แต่ว่าแล้วก็เปรียบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อว่าเปรียบอย่างงู้นอย่างนี้เราก็จะต้องให้หลักให้เกณฑ์หรือสอนเข้าในเรื่องของหลักเกณฑ์ว่าจะเปรียบเปรียบอะไรให้มันชัดจะเปรียบในเรื่องอะไรแล้วมีเกณฑ์อะไรเอามาเอามาเทียบที่มันมันจะได้ตามที่เราต้องการหรือมาตรฐานนะคะอันนี้ในเรื่องของวิการการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนี่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะเป็นข้อมูลพื้นฐานตอนนี้ในส่วนเรื่องการวิเคราะห์เปรียบเทียบนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันในเนื้อหาที่เราเอามาศึกษาที่เราจะต้องแนะนำหรือจัดการเรียนรู้ให้เด็กเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของเนื้อหาต่างๆนะคะเนื้อหาในการเปรียบเทียบเนื้อหาเป็นยังไงนะคะแล้วการนำเสนอเวลาเปรียบเทียบเราจะนำเสนอการเปรียบเทียบและนำเสนอยังไงนำเสนอโดยใช้ตารางนำเสนอโดยใช้แผนภูมินำเสนอโดยใช้แผนผังอะไรก็ตามนะคะแล้วก็คุณค่าที่ได้ถ้าถ้าเป็นงานเขียนก็คุณค่าของงานเขียนถ้าเป็นการฟังก็คุณค่าที่ฟังมาถ้าเป็นการดูก็คุณค่าที่ดูมานี่นี่ในเรื่องของเอ่อสิ่งที่นำเอามาที่จะเอามาวิเคราะห์นะคะที่จะเอามาวิเคราะห์เปรียบเทียบแต่นี้เอ่อเมื่อเราเอ่อมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าคุณครูของเรา เริ่มต้นที่เราจะจัดการเรียนรู้เนี่ยเรามีความแม่นยำเรามีความชัดเจนในเรื่องของตัวหลักสูตรครูของเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะคำนึงถึงหลักสูตรสอนได้ก็จับหนังสือไปจับหาข้อมูลไปแล้วก็ไปสอนเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องทบทวนกลับไปดูว่าหลักสูตรแม่บทของเราเขากำหนดอะไรไว้เขาต้องการให้เราจัดการเรียนรู้อะไรแล้วเราเองนั้นมีสิ่งที่มีความรู้แม่นยำหรือยังในเรื่องนั้นๆและที่สำคัญต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องพอเรารู้สาระเรารู้เนื้อหาที่เมื่อกี้ว่าเราจะวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะแล้วเนื้อหาในเชิงเปรียบเทียบนั้นมีเนื้อหามีเนื้อหามีเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์ต่างๆอะไรต่างๆพอเรารู้รายละเอียดเราจะสามารถมองทะลุไปเรื่องอะไรคะเรื่องเวลาคุณครูก็ต้องกำหนดเวลาจัดเวลาว่า ภาษาภาษาไทยมีหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงตามหลักสูตรแต่มันทั้งปีอ่ะเมื่อมันทั้งปีหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยแล้วเราแบ่งเป็นมีตั้งห้าสาระและในสาระนี้เราดึงมาแค่สาระย่อยๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องจัดว่าเรื่องนี้เราจะจัดกี่ชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นต้นนี่คือเรื่องของเวลาพอเรื่องของเวลาเราได้แล้วเรารู้ข้อมูลแล้วความรู้พื้นฐานความรู้ที่เกี่ยวข้องเราชัดเจนเราแม่นยำแล้ว เราก็ไปดูแนวทางว่าแนวทางที่เราจะสอนเนี่ยแนวทางต่างๆเนี่ยเราแม่นหรือยังเรามีหลักในเรื่องของการที่เราจะ จัดการเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของการประเมินข้อมูลตรงนี้แล้วหรือยังนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยเราจะวิเคราะห์อะไรเราจำเป็นจะต้องอ่านให้ตลอดเราจำเป็นต้องอ่านให้เราตรงนี้คุณครูต้องรู้แล้วคุณครูก็ต้องจัดกิจกรรมว่าไม่ใช่โยโย่ให้เด็กเลยเอาเอาเอาไปแล้วก็วิเคราะห์เลยมันวิเคราะห์ไม่ได้ถ้าไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนมันต้องรู้มันต้องอ่านการอ่านจับใจความการอ่านคร่าวๆการอ่านแบบเชิงสำรวจมีความจำเป็นนะคะจะต้องอ่านรู้เรื่องแล้วถึงจะถึงจะแยกแยะเพราะวิเคราะห์เนี่ยเด็กเรียนมาตั้งแต่มหนึ่งมสองละวิเคราะห์คือการแยกแยะส่วนประกอบการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องดูรู้เรื่องราวคร่าวๆก่อนนั่นคือการอ่านจับใจความหรือการอ่านสำรวจมาก่อนจากนั้นแล้วถึงจะแยกส่วนประกอบเป็นส่วนๆไปตามที่จะส่วนเนื้อหาก็ดีในส่วนของคุณค่าก็ดีในส่วนของข้อคิดก็ดีรูปแบบอะไรต่างๆที่เรามีหัวข้อมีประเด็นที่เราจะต้องให้เขาวิเคราะห์ในเชิงเปรียบเทียบนะอย่าลืมในเชิงเปรียบเทียบนะคะและส่วนเรื่องของการวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นเด็กมสามยังไม่ถึงขนาดวิจารณ์อะไรลุ่มลึกมากแต่แค่แสดงความคิดเห็นแต่คิดเห็นอย่างมีเหตุผลแล้วสร้างสรรค์เนี่ยเนี่ยตรงนี้คือเราต้องดูว่ามสามเดี๋ยวมสี่มห้ามหกจะสูงขึ้นเข้มข้นขึ้นซับซ้อนขึ้นนะคะพอเรารู้แนวทางแล้วเรามีขั้นตอนแล้วนะคะในการที่เราจะวิเคราะห์มันก็คือเมื่อกี้ที่บอกมาแล้วว่ารู้เรื่องพอรู้เรื่องเราก็เล่าเรื่องถูกไหมฮะเล่าเรื่องเราก็แยกเรื่องแยกเรื่องว่าจุดมุ่งหมายเป็นยังไง บริบทเรื่องราวตอนตอนนั้นที่เราอ่านข้อความนั้นเป็นยังไงเนื้อหาในนั้นเป็นโครงโครงเรื่องเป็นยังไงแก่นเรื่องเป็นยังไงมีตัวละครตัวละครตรงนี้คือแยกแยกแยกนะคะอันนี้คือขั้นตอนแยกเพราะฉะนั้นในในเรื่องพอเราเราวิเคราะห์เสร็จตอนนี้เราจะประเมินเราจะประเมินเราจะประเมินก็ประเมินตามหัวข้อที่ที่เรากำหนดคือในเรื่องเนื้อหาก็ดีในเรื่องของข้อคุณค่าก็ดีในเรื่องข้อคิดก็ดีในเรื่องของความงามของทางด้านภาษาซึ่งเราตั้งประเด็นไว้ก่อนเราไม่เราไม่ประเมินเกินกว่าที่เราจะวิเคราะห์พอเราวิเคราะห์แยกแยกได้มันจะเห็นแนวทางว่าเออออกมาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะการประเมินนั้นหมายความว่าเป็นลักษณะของการตัดสินการบอกการเอ่อบอกว่าเออมันดีมันไม่ดีมันใช้ได้มันใช้ไม่ได้อะไรนี่คือลักษณะการประเมินแต่ว่าการประเมินในระดับม .สาม นี้ต้องมีเหตุผลเหมือนกันนะมีเหตุผลมาสนับสนุนว่าไอ้ที่มันดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยสำคัญนะข้อมูลเนี่ยสำคัญว่าเรารู้เรื่องโดยตลอดไหมแล้วรู้เยอะไหมรู้กว้างไหมแล้วรู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอ่านหรือเปล่าอันนี้สำคัญคุณครูมักจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยคำนึงถึงตรงนี้นะคะบอกให้วิเคราะห์ก็วิเคราะห์เด็กเนี่ยไม่มีข้อมูลในเรื่องนั้นๆแล้วก็จะวิเคราะห์ไม่ได้แล้วก็จะประเมินไม่ได้เพราะยังไม่ได้วิเคราะห์เลยแล้วจะประเมินได้ยังไงถูกต้องไหมคะนี่นะเพราะฉะนั้นพอเราได้ทราบอย่างนี้แล้วเราวางแผนมาอย่างนี้แล้วรูปแบบตอนนี้รูปแบบเราต้องดูว่าการอ่านวิเคราะห์และประเมินมันเป็นพุทธิพิสัยหรือว่าเป็นทักษะพิสัยอันนี้เป็นภาษาไทยเป็น skill เป็นทักษะเป็นการฝึกฝนทำบ่อยๆทำซ้ำๆเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เราต้องการให้เด็กเนี่ยทำบ่อยๆซ้ำๆในเรื่องของการแยกแยะข้อมูลการดูข้อมูลว่ามันดีไม่ดีเลือกข้อมูลว่ามันดีหรือไม่ดีสมควรที่จะศึกษาสมควรที่จะอ่านสมควรที่จะฟังสมควรที่จะดูหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้รูปแบบเราก็จะต้องเลือกรูปแบบที่ทำทำทำถูกไหมคะฝึกฝึกฝึกนั่นก็คือทักษะปฏิบัติซึ่งมีมีกระบวนการหรือรูปแบบอย่างนี้หลายสำนักอย่างเช่นของแฮโรก็จัดเอาไว้นะคะลองไปดูซิว่าดูเลียนแบบแล้วก็ทำทำสั่งแล้วก็ทำตามอย่างที่ถูกต้องแสดงออกมาแล้วก็ทำซ้ำๆอย่างเป็นธรรมชาติอันนี้ก็มีของเอ่อกระทรวงศึกษาหรือกรมวิชาการเองก็มีเป็นกระบวนการปฏิบัตินะกระบวนการปฏิบัติของกรมวิชาการลักษณะคล้ายคลึงกันอาจจะเลียนแบบมาล้อกันมาก็คือสังเกตแล้วก็ให้ดูแบบแล้วก็ทำตามแบบแล้วก็เอาแบบออกแล้วก็ทำเองแล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะไม่มีแบบทำเองทำเองจนกระทั่งเชี่ยวชาญชำนาญนี่คือทำให้เขาเกิดความคุ้นชินทำให้เกิดทักษะทำให้เกิดความซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้การวิเคราะห์เขาก็จะแม่นยำขึ้นแล้วเขาก็จะเป็นขึ้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะโดยสรุปเอาใหม่นะคะคุณครูฟังดีๆว่าเราจะจัดการเรียนการสอนเราจะเตรียมการจัดการเรียนการสอนนี้เราจะต้องรู้หลักสูตรถูกไหมคะเราจะต้องรู้หลักสูตรแล้วหลักสูตรเขาให้เราจัดการเรียนการสอนไปถึงไหนตัวเราเองดึงเนื้อหานั้นมาแล้วจะให้ไปถึงไหนเราจะให้รู้แค่ไหนรู้ว่าเขาวิเคราะห์ได้แล้วเขาก็สามารถที่จะบอกรายละเอียดและเขาสามารถที่จะประเมินได้ในเรื่องราวที่เขาได้อ่านได้ฟังหรือได้ดูมาถูกไหมคะ จากนั้นพอเราได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ครูเติมนิดนึงตรงนี้นะคะสร้างแรงจูงใจนิดหนึ่งสร้างแรงจูงใจหมายความว่าการสร้างแรงจูงใจนั้นอาจจะบอกบอกผลบวกบอกบอกดีๆบอกประโยชน์บอกคุณค่านะหรือไม่ก็บอกทางลบก็คือโอ้โหถ้าไม่ทำแล้วมันเกิดผลเสียอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เด็กก็จะเกิดการเปรียบเทียบในใจว่าเออถ้าทำแล้วมันดีนะถ้าไม่ทำแล้วมันเป็นอย่างนี้นะนั่นคือการสร้างแรงจูงใจแรงจูงใจมีความสำคัญหนูจะสร้างหลังจากที่หนูศึกษาจากหลักสูตรหรือหนูจะเอ่อ สร้างให้เด็ก เกิดแรงจูงใจก่อนเลยว่าชั่วโมงนี้อยากจะเรียนแบบนี้ก็เอาแรงจูงใจขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็พูดคุยสนทนากันเด็กก็จะเกิดลักษณะของการโน้มน้าวใจที่พวกเราชอบพูดว่านำเข้าสู่บทเรียนนำเข้าสู่บทเรียนนั่นแหละเราต้องต้องสร้างแรงจูงใจนะคะดังนั้นโดยสรุปก็คือบอกมาแล้วว่าศึกษาหลักสูตรนะแล้วเราก็สร้างแรงจูงใจนะแล้วเราก็ดูผลลัพธ์นะว่าเราเนี่ยต้องการอะไรแค่ไหนเพียงไรเป็นจุดเป็นเข็มทิศของเราจากนั้นเราทบทวนความรู้ที่เกี่ยวข้องตัวครูก็ต้องทบทวนแล้วเราก็เอาไปให้ทบทวนให้กับเด็กเด็กเขาเรียนมาแล้วก็จริงอยู่แต่มสามบางทีมันก็ลืมลืมเลือนๆไปบ้างเพราะฉะนั้นก็เอามาปรับปรุงเอามา ทำฟื้นฟูความรู้ให้เขาชัดเจนขึ้นจากนั้นก็เอาความรู้ใหม่ใส่ให้เชื่อมโยงความรู้เก่าโดยเลือกรูปแบบที่มันดีที่มันถูกต้องเหมาะสมถ้าต้องการฝึกปฏิบัติก็ต้องให้เขาปฏิบัติจริงๆสุดท้ายอย่าลืมเดียวคือการวัดและประเมินผลนะคะการวัดและประเมินผลนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเลือกให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายว่าเราต้องการให้เขาวิเคราะห์ได้ใช่ไหมบอกได้ใช่ไหมถ้าบอกความรู้ความจำเราก็ถามกขคงถามความรู้ความจำแต่ถ้าเราต้องการจะให้เขาปฏิบัติแล้วก็ทำได้ก็ต้องเป็นแบบวัดที่เป็นแบบฝึกเป็นแบบวัดที่ต้องให้เขาวิเคราะห์จริงๆแล้วเราก็ตั้งเครื่องเอาเครื่องมือแบบวัดมาแล้วเราเอาวิธีการวิธีการก็ต้องให้เขาอ่านวิเคราะห์ออกมาพูดออกมาอันนี้เราต้องการให้เขาอ่านแล้วก็ให้เขาอ่านออกมาอ่านแล้วเป็นไงเราเราก็จะได้รู้ถูกไหมฮะว่าเออที่เขาอ่านไปเขาวิเคราะห์ถูกไหมแล้วเราก็มีเกณฑ์ว่าเออตกลงเราจะเอาเกณฑ์แค่ไหนว่าเด็กเนี่ยทำได้ผ่านเรื่องของการอ่านแล้ววิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเด็กทำได้ในระดับนี้เราต้องมีเกณฑ์ เครื่องมือเฉยๆไม่ได้วิธีการเฉยๆไม่ได้ครูจะต้องมีเกณฑ์ไม่งั้นจะบอกไม่ได้ว่าได้สี่ได้สามได้สองได้หนึ่งได้กอได้ขอได้คอได้งอได้คะแนนเต็มเท่าไหร่อันนี้มันบอกไม่ได้มันต้องมีเกณฑ์นะคะอันนี้ก็คือภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนที่เราจะจัดการสอนเรื่องของการวิเคราะห์ต้องไม่ลืมว่าครูต้องแม่นยำในเนื้อหานั้นด้วยครูต้องรู้จุดหมายปลายทางของตัวเองด้วยครูต้องให้กำลังใจสุดท้ายก็คืออย่าลืมอย่าลืมเสริมแรงบวกให้เด็กแม้จะจบชั่วโมงก็ต้องให้แรงบวกหน่อยนะคะคำว่าแรงบวกแปลว่าอะไรแปลว่ากระตุกกระตุ้นเขาให้เขารู้สึกว่าเออเรียนแล้วได้ประโยชน์ให้เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริงนะเอออย่างนี้มันมันน่าเรียนนะอย่างนี้เรียนแล้วสนุก นะคะ ครูก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ แต่ว่าคิดว่าจะเป็นเครื่องเตือนสติพวกเราในเรื่องของการที่เราจะเตรียมจัดการเรียนการสอน หรือจัดการเรียนรู้อะไรสักเรื่องนึงเนี่ยอย่าลืมคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูคิดว่าครูก็คงจะมีเรื่องเพียงเท่านี้ที่จะมาพูดคุยกันโอกาสหน้าเราจะเจอกันในสาระอื่นๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากที่ฟังมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education